สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาเล่น Roblox และกลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map ปีนขึ้นไปและกระโดดลงมานะครับ เป็นชื่อภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรไม่รู้ ในระหว่างนี้ ฉันก็ได้แอบไปเล่นมาก่อนแล้วไง เป็นเวลากี่นาทีมา ก็ไม่นานมากนัก ตัวเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูตัวเกม นี่ 9 Robux ไงสนใจก็จัดมาได้คูณเหรียญจัดเลี้ยง Chicken and Jockey นะคูณเหรียญ100นะครับ แล้วก็มีพวกบาบาบิมบาบาบูมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด <laughs> แล้วก็ game pass ปีนไว โอ้ มีเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เจจะเอาเงินที่ไหนมาเติม <laughs> เนี่ยครับ ก็วิธีการเล่น ก็แค่ขึ้นมาตรงเสานี้ไงปึ๊บ เงินก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ตามสัตว์เลี้ยงที่เราคูณดีขึ้น แต่ที่พิเศษกว่านั้น auto ปีนไงไม่ต้องเติม แบบดีๆที่ลงตัว แล้วเราก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปอีก ขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสัก2 กิโลเนี่ยครับ ให้ตัดภาพไปไม่ใช่สิ อยากจะเร่งเวลาขึ้นไปแล้วกัน ไปดูกันเลย ตอนนี้เรายังอยู่ที่600 กว่าเมตรนะครับ ที่เรากำลังปีนอยู่นั่นก็คือ Tower and the Body อะไรวะ โอ้ นก เป็นนกที่นิ่งสนิท <laughs> เป็นนกที่ดี บนมีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้นี่เรากำลังปีนขึ้นไปเพื่อที่มาเจอกับบอลลูน แล้วก็เครื่องบิน โอ้สุดยอด เอางี้ดีกว่า ตอนนี้เราเหลือ น่าจะทัน โอ้ free gift อีกแล้ว ให้500แล้วจะไปสุ่มตู้อื่นเนี่ย สุ่มสัตว์เลี้ยงได้ แล้วสะสมเงินเพื่อที่จะลงไปสุ่มสัตว์เลี้ยงข้างล่าง โอ้โห เป็นเกมที่มันมาก ตอนนี้ ปีนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ใกล้แล้วใกล้ถึงบอลลูน แล้วก็เข้ามามันจะมีให้เราสปินฟรีนะครับ 1 ครั้ง ในแต่ละวัน แต่ได้ตัวนี้นะแต่ได้ตัวนี้มาโคตรเท่ อดใจไม่ไหว ได้เหรียญ500แล้วโดดลงไปเลยดีกว่า เฮ้ยอย่าโอ้โหโคตรเท่นะ บึ้ม ว้าว ได้เงินมา700เลยนะ โอ้20,000ไม่เป็นไร เราสุ่ม โหได้มาธรรมดาไหม บรรยากาศของแมป อู้ได้อีพิกมาแล้ว โอ้ ได้มิสติกเลย เอาเรื่อง อ่ะฮะ เอาดี secret มาจากไหน อีกิเบสเลย โอ้โห ได้ secret มานะครับ เป็นลุงเลย อันนี้คืออะไร มีปีก เราสามารถซื้อปีกมา ปลดล็อก ให้ความเร็วกับการปีนของเราได้นะครับ วันนี้ ไหนดูซิหลังจากที่เรา มีปีกแล้ว โอเค เราจะปีนขึ้นไปได้เร็วกว่าเดิมไหม และเราได้ตัว secret มาคูณเงินด้วยอ๊บหุย เอาเรื่อง อยู่ๆก็ได้น้องวัว secret เป็นไปได้ เอาเรื่องเลยนี่ เอาเว้ย ขึ้นอย่างเร็ว ตอนนี้เราคงจะขึ้นไปเจอเครื่องบินแล้วล่ะนะนี้ ขออนุญาตปีน ดูบรรยากาศทิวทัศน์รอบโอ้โหมองไม่เห็นข้างล่างแล้ว ว่า เราขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เจอบอลลูน แสดงว่าเครื่องบินก็ยังอีกไม่ไกล ไปถึง2 กิโลเมตรก่อนดีกว่า นะครับ น่าสนใจ ใกล้ยังอ่ะ <laughs> นี่ไง เครื่องบิน เราถึงเครื่องบินแล้ว เราสูงมาก แล้วเราก็ อยากได้ปีกใหม่แล้วโดดลงไป โอ้โหเงินอย่างเยอะ ก็ปลดปีกฮะ ปลดต่อครับโอ้ ปีกเขียว น่าจะแบบสปีดโปสปอร์ตแพ็ก อยากกันนั้นเลย ขออีกที โอ้ โห โคตรเร็ว นี่เราผ่านไอ้คนโดดร่มไปแล้วผ่านนกที่ นิ่งสลวย <laughs> ก่อนหน้านี้ เจอคนที่แบบว่าปีนโคตรเร็ว แม่งผ่านไปแบบฟิว โคตรโหด ยังไงก็ตาม เอาผ่านเครื่องบินแล้ว อยากรู้ว่าข้างบนมีอะไรอีก มี UFO หรือเปล่า ที่เราผ่านขึ้นมา 3 กิโล โอ้ อะไรอ่ะ เมฆเหรอ ดี เราสูงทะลุเมฆ เฮ้ย จานดาวเทียม เฮ้ย ไม่ใช่จานดาวเทียม จานดาวเทียมถูกแล้ว ว่า และระหว่างนั้นเราก็รับเคม เพิ่มดวง เราไม่ต้องเป็น เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าขึ้น จรวดเพื่อขึ้นไปดูดาวเทียมแล้วนะ อันนี้ <coughs> จานดาวเทียม ใกล้แล้ว เอาว่า ขึ้นบน ดาวเทียมแล้วว่ะ แต่อยากกันนั้นเลย เริ่มเหนื่อย เริ่มหนืด 8 กิโลคงไม่ไหว น่าจะต้องโดดลงไปก่อน เพื่อที่จะปลดล็อกปีก โอเค เราผ่านจานดาวเทียมมาแล้ว เอ้ย ดาวเทียม <laughs> จานดาวเทียม สัตว์เลี้ยงไว้ก่อน ตอนนี้ขอปีก เน้นปีกไว้ โอ้โอ้ ไม่พอว่ะ เราต้องปีนขึ้นไปอีกเหรอ โอ้โห 49 Robux ปีนขึ้นไปอีกนิดหน่อย นี่นะครับ สัตว์เลี้ยงของเราสามารถใส่ได้3ตัว เนี่ย ก็น่าจะเร็วขึ้น แต่ว่าอย่างนี้เลย โดดลงไปเลยฮะ ได้อยู่แล้ว 5,000 ปึ้ม มา ปีกสีชมพู อ้าว ไม่ได้ <laughs> ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับว่า น้องๆปีนขึ้นไปถึง 11 กิโลได้ตอนกี่ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เจอกัน จู้